หนู ออกมาหาป้าแป๊บนึงได้ไหมลูก
ป้ามาหาใครคะ
คือ ป้า ป้าหิวมากอ่ะ ป้าขอข้าวหนูสักจานได้ไหม
เอ่อป้าป้ามาจากไหนคะเนี่ยแล้วรู้จักบ้านหนูได้ไง
ป้าอยู่ตรงท้ายวัดอ่ะ ป้าก็เดินสุ่มๆมั่วๆมา ป้ามีลูกอีกสองคนนะที่รอกินข้าวอยู่ที่บ้าน ป้าขอหน่อยนะลูก
โอ้ป้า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 ลุกขึ้นค่ะป้าลุกขึ้นป้าไม่ต้องไหว้หนูป้าลุกขึ้นก่อน
ป้าสงสารลูกอ่ะ ลูกลูกป้ารอกินข้าวอยู่
แล้ว ป้าทำการทำงานอะไรคะเนี่ย
ป้าไปรับจ้างล้างจานเขา
ใจเย็นๆก่อนใจเย็น
แต่เจ้านายเขาไม่จ่ายเงินป้าสักบาท เขาบอกว่าต้องรอสิ้นเดือน ลูกป้าไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้ว
ตายแล้วเดี๋ยวหนูช่วยเองค่ะป้าป้าหยุดร้องก่อนนะป้าใจเย็นก่อนป้า
ขอบคุณนะหนูต้องช่วยป้าด้วย
บ้านป้าอยู่ไหนนะคะ
บ้านป้าอยู่ท้ายวัดตรงนั้นน่ะ ลูกป้าอีกสองคนรอกินข้าวอะป้าสงสารลูก
โอเคค่ะ ป้าใจเย็นก่อนนะป้าใจเย็นก่อนนะ
ป้าไม่ได้กินไม่เป็นไรอะแต่ขอให้ลูกได้กินอะ
โอ้ยตายแล้ว
ป้าขอแค่ข้าว
เดี๋ยวหนูช่วยป้าเองค่ะป้ารอสักครู่นะคะ
ขอบคุณนะลูก
ป้ารอสักครู่นะคะอืมเดี๋ยวคิดก่อน
ขอแค่ข้าวก็พอ ถือว่าวันหลังอะหนูจะให้ป้ามาทำความสะอาดบ้านทดแทนก็ได้นะป้าทำได้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูช่วยป้าเองค่ะป้าอย่าร้องป้าอย่าร้องป้าอย่าร้องไห้ป้าไม่ต้องไหว้หนูมาค่ะหนูช่วยป้าเอง
ป้ารอตรงนี้ก็ได้ ป้ากลัวเขาบ้านหนูไปแล้วเลยอะเดี๋ยวป้ารอเอาข้าวตรงนี้นะ
ป้ารอหนูแป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณนะ
นี่ค่ะป้าหนูตอนนี้หนูมีแค่นี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ป้ามาหาหนูใหม่นะคะเดี๋ยวหนูจะช่วยป้ามีอะไรป้ามาหาหนูได้เลยเดี๋ยวหนูจะช่วยเองค่ะ
ขอบคุณนะหนู ขอบคุณนะ
ป้าไม่ต้องไหว้หนูป้าไม่ต้องไหว้หนู
ให้ป้าทำความสะอาดบ้านอะไรให้ตอบแทนหนูก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูช่วยป้านะคะ
เดี๋ยวป้ารีบเอาข้าวไปให้ลูกก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้ามาใหม่นะคะ ป้าไม่ต้องไหว้หนูค่ะป้าไม่ต้องไหว้หนู